จ๊ะเอ สวัสดีตอนเช้าค่ะน้องไอรีน <laughs> สบายดี สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ มื้อนี้อยู่ร้านครับผม บรรยากาศยามเช้าเย็นๆเลยครับ พายุเข้าเนาะช่วงนี้ สิเข้าหนาวแล้วยังมีพายุเข้ามาอีกอยู่ ยามเช้าก็อาจอากาศเย็นดีครับ ฟ้ามืดฟ้าครึ้มฝนก็ส่งสิตกมาอีกแล้วครับ มื้อนี้วันหยุดครับผม ซักผ้าซักหยังไว้อยู่ร้าน รับหน้าที่เอาน้องไอริน เนี่ยคุณแม่ซักผ้าไว้ ซักผ้าไว้ อีกอันหนึ่งท่านนี่ปั่นแห้งอยู่ครับอยู่ใน อยู่ในนี่เอาปั่นแห้งแล้วท่านนี่ตาก หืม โอ้ยคุณแม่ทำกับข้าวโอ้เหม็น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  อาจิจิอาจิ ไปไปหลบกันหลบกันหลบกัน หลบกันหลบกันน้องไอรินแสบจมูก ไอ ไอเลยค่ะ ไอรินไอเลย แสบจมูกแล้วลูก หืม สวัสดีตอนเช้ายัง สวัสดีคุณลุงคุณป้ายัง สวัสดีตอนเช้าค่ะน้องไอริน ตาแดงครับบ่รู้ว่าไปถือหยังมาเนาะ เอาเมื่อสีตาจะคว้างเลยบุนี่นอนเอาก็ตื่นเลย หืม นอนนอนเพิ่งตื่นค่ะ มาจะออกมาหาคุณแม่ครับ คุณแม่กับเขาอยู่ แสบจมูกน้อยนึงแล้วบ้านยังเข้าไป อืม จริง มื้อนี้ผมก็สิได้เข้าไปอบรมอยู่ในบ้านนะครับ ประมาณเก้าโมงครึ่งครับเห็นทางพี่เพิ่นแจ้งเข้ามาว่าเก้าโมงครึ่งเขาน่าจะมา มันก็แปดโมงกว่าละคุณแม่ก็เลยเฮ็ดแนวกินให้ผมกินไปเฮ็ดงานครับ เฮ็ดแนวกินยามเช้าก่อนสิไปเฮ็ดงาน ก็เลยเอาน้องไอรินไว้ท่าครับ วันนี้น้องไอรินก็จะได้อยู่กับคุณแม่กับป้าสามคน ถ่าอีพ่ออยู่ร้านเด้อลูก พ่อไปอบรมคราวนึงอยู่หม้องเฮ็ดงานพุ่นครับ หายเหม็นหรือยัง หายแสบจมูกหรือยังคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สบายดี สวัสดีจ้า
เฮ็ดอิหยังกินน้อคือแสบดังแต่เช้าแต่มื้อนี้
ดิผัดคะน้าใส่หมู
ผัดคะน้าหมูชิ้นบ่ อืม เปิดพัดลมดูดควันออกข้างนอกก่อนครับ อยากกินแสบดังเข้ามาเนาะ <coughs> โอ้ ไอเลยค่ะ
ไม่เสีย
อาจจะได้เข้าไปเร็วกว่าเก่าเด้เพราะว่าพี่เพิ่นแจ้งมาว่าเก้าโมงครึ่งว่าซั่น
จ้ะ
นี่ครับ
แป๊บเดียว
ย้านได้ห่อข้าวไปกินอยู่พุ่นอยู่
ห่อก็ได้ เป็นอะไร
หือ
หนอกอดคอปั๊บ <laughs> โอ้แสบแสบแสบอีลาไปอยู่ห่างนาหาแม่เด้อ
นี่อยากให้แม่อุ้ม ไป
แต่แม่กับข้าวฮอตไข่แล้วแล้ว มามิ มามิ อันนี้ก็หิวข้าวแล้วมามิ
นี่
จ้าเดี๋ยวน้องหงขอตัวเฮ็ดกับข้าวก่อนนะเพราะว่าแหบข้าวไว้นี่แล้วก็ที่ห้าหมูซุกเอาผักลงแล้วก็ตากผ้าให้ลินอยู่กับพ่อค่ะ
จ้ะ
น้องก็เฮ็ดกับข้าวไอ้เห็มก็จะได้อาจจะได้ห่อห่อไปคือว่า
จ้ะ
ห่อก็ห่อเนาะแล้วแล้ว อ่ะจุ๊บจุ๊บมิ โอ้เสียบเสียบโอ้
สีตาจนตาแดงเนาะแล้วตื่น
จุ๊บ
จุ๊บแบบนี้กัน
มันมีตื่นแต่หกโมงให้ไอรินนอนอยู่กับป๊าป๊า
ไปไปเดินเล่นไปให้เดินมาเลย จ้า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  ไปใส่รองเท้าไปใส่รองเท้าเดินเล่นไป ไอเล่นจ๋า ไปใส่รองเท้าเดินเล่นไหมรองเท้าหนูอยู่ไหน รองเท้าหนูอยู่ชั้นวางใช่ไหม นี่อยู่ทางนู้นน่ะ ไปเดินไปรองเท้าไป ไปรองเท้าไป ไปกันค่ะไปรองเท้ากันอ้าวมาให้ป๊าป๊าไปเอาอ๊บ ใส่รองเท้าก่อน ไหนหน้ารองเท้าไอรินอยู่ไหนอ่ะยืนกัน เอ๊บ อ่าใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าก่อนแล้วเดินไปหามีข้างหลังเนาะ เดินเล่นเดินไปดูมีข้างหลังด้วย จิ๊บจิ๊บ อืม ใส่ได้ไหม ขาข้างนี้มาชาลินจ้ายกเท้าข้างนี้ขึ้น อ่ะยกเท้าขึ้นอึ๊บ โอเค อืม เออพญายจนปลายเกือบขาดหมดแล้วครับใช่ไหม นี่ขานี่ก็เปื่อยเลย ไปไปเดินเล่นข้างนอกไป ไปไปเดินเล่นกัน ไปค่ะ เดินได้ไหม เดินไปเลย ได้ ไปข้างนอกกันค่ะ มาเลย ช้าๆลูกช้าช้า ช้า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 ๆเอ้าเดินช้าช้า ช้าช้าๆมาช้าช้าๆมา อย่างเก่งแล้วครับน้องไอริน เริ่มจากขอบพัดยางที่ผมเฮ็ดให้เนาะ แล้วก็มายางโจเจเอง อาทิตย์หนึ่งครับประมาณหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็มา เริ่มเซายางแล้วก็มา ยางอีกเทื่อนึงก็คือยางแข็งแบบนี้เลยครับ เอ้ย เบาๆลูกเบาๆ เฮ้ย ยามคืนเพิ่นย่างโซ่ยาเพิ่นเพิ่นย่างได้ไกลกว่านี้เด้อครับ อันนี้เพิ่นบ่อยากย่างพุ่นนะ มาปีนให้อุ้มอีกแล้วจะไปไหน จะไปไหนลูก เดินให้คุณลุงคุณป้าดูก่อน ฮะ เป็นหวัดอีกแล้วครับเบิ่งช่องขี้มูกไหลอีกแล้ว ไปเช็ดน้ำมูกกันไป เช็ดน้ำมูกกัน อึ๊บ
ชิมดูให้หน่อยค่ะ
เช็ดน้ำมูกให้หนูหน่อย
จ้า ให้ป๊าป๊าไปชิมกับข้าวให้นี้กันเนาะอันนี้เส้นให้
ย่างกับบ่อยากย่างอยากให้อุ้ม
อืมอยู่กับแม่คือย่างบ่ให้แม่จับเอาที่เสียเสร็จก่อน มือมันไม่เสียบ
อืม
ไปให้ป๊าป๊าชิมกับข้าวให้มิมี่หน่อย
ไปเดี๋ยวเล่นรอนะ
อะไรอ่ะ
เอาไปน้ำกันเลย
มาดูมาดูมาดู ชิมเลยชิมเสร็จแล้วก็ปรุงหม้อแล้วก็จะต้มน้ำจิ้มต่อ
โอ้เดือด สุกแล้ว
น่ากินไหม
จ้ะ
น่ากินไหม
นี่ครับ โดนแล้วเนาะที่บ่ได้ถ่ายคลิปน้องหงเฮ็ดแนวกินสู่กินเนาะ อยู่ว่าปีกว่าหรอบอกเนาะ ตั้งแต่ออกลูกมา บ่ฮอดปีดอก <laughs> สิบแปดเก้าเดือนนี่แหละ
เฮ็ดแต่ตอนอยู่ขวา เฮ็ดแต่ตอนนั้น
จ้ะ
ตอนเจ้าของอยู่คำ โอ้ลูกก็อยาก
อืม แซ่บจ้ะ
ปรุงเลยค่ะ
แซ่บละ
เอาฝาหม้อปิดไว้ด้วย อึ๊บ แล้วเดี๋ยวจะได้เอาถ่านใส่ให้ออก
ได้ผมก็จะขอตัวอาบน้ำจะข้าวครับ แล้วห้องก็จะเฮ็ดหยังบัดนี้ ตากผ้า
หนูจะกินข้าวไหมหรือจะไม่ตากผ้ากัน
ให้กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวก่อนเนาะ
สายแล้วค่ะ
มันมีทำข้าวให้กิน
เดี๋ยวค่อยมาตากผ้า
ได้ ให้ป้าไปอาบน้ำก่อนลูก
จ้ะ
เสียกันเลย
อาบน้ำกันครับผมเพราะว่าเวลาเพิ่งเดินเข้ามาเนาะจากสิบโมงเป็นเก้าโมงครึ่งก็ต้องเฝ้าอาบน้ำ
นะ ไข่เจียวก็แล้วแล้วเอาเอาไข่เอาเอากับข้าวใส่กล่อง
จ้ะพอดีกล้องนี้
จ้ะ อ่าโอเคเอาป้าอาบน้ำโอเค โอเค
<laughs>
โอเค จ้าก่อน
จ้าเอ
อ่าอ้ำก็อ้ำก่อนอ่า
อาบเลย อ่า
เป็นน้ำ
อาบน้ำเรียบร้อยครับ ยังคุณแม่แต่งแล้วกินไว้ถ่ายยาผมชาเนาะ เข้าบักลายนะกินกะลาย
อืม
นะเต็มกล้องเลยครับ อ่าน้องรีบกินข้าวอยู่นี่เนาะ
เอานั่งดีๆนั่งดีๆการกินหม่ำๆแล้วมันมีพาอาบน้ำ
มามาแล้วมามาแล้วจะได้กินยาเลย ก็ยังบ่ได้เตือนนี่
ยังนอนหาวงามๆอยู่
จ้ะ
หากระตื่นหนึ่งงวงอีกแล้ว
อ้ำ ตื่นมากก็ตื่นมาเล่นทั้งเล่นทั้งหลับเนาะ แล้วตีไหนพ่อ เด้อเอาให้พ่อบ่ได้ว่า
ด้านว่า
เครียด
เครียด
อืม
อ้าว
ไปอีพ่อไปอบรมกันเด้ออีพ่อไปงานกันเด้อ เด้อ
ตื่นมาบ่เห็นแม่นอนกอดนำเลยเครียด
อืมที่
บ่พอใจแต่ละมื้อต้องตื่นมามันก็กอดแม่เนาะ
ไปอีพ่อไปอบรมกันเด้อ
เออป้าป้าไปอบรมก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายป้าป้าก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายคนเก่งมันมีบ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้ะ ไปแล้วจ้ะ
เอ้าเอ้า
หืม
ป้าป้า
จุดไปลิ้นด้วยค่ะ
คนไหนยิ้ม
ฮันน่ะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานให้กล้องก่อนยิ้มหวานให้ เอฟ ซี ก่อนยิ้มหวาน หวานหวานก็บ่หวานดอกหน้าแม่
ว้า <laughs> ไปครับผมกะจิกลับบ้านเนาะฟ้ามืดมาก
ป้าขับรถดีๆ
ฝนกะจิตกห้ามทางครับ
บายบายบายได้
อืมเอาบ๊ายบายจ้ะบ๊ายบายหุ่นนะ
นะคะ เดี๋ยวป้ากลับมาหา
เดี๋ยว เดี๋ยวมาหาไหม ครับฟ้ามืดมาแล้ว นะไปริมแล้วครับ ไปเดี๋ยวผมจะขับรถนะครับผมทำเวลาจะมาตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวไปพอกันคลิปไหนพี่นาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ ไปอบรมกันครับผม อบรมก่อนวันนี้วันหยุดแต่ว่ามีอบรมเนาะ